อบรแกาตัมาพบกันในช่วงที่2ครับช่วงเปิดสายนะครับนะแล้วก็เป็นการแนะนำในเรื่องของอายะที่ฉันรักด้วยเช่นเดียวกันนะครับเรายังอยู่กันในโซโลอันะ 8, นาซิอาตนะครับนะหนึ่งถึงแปดนะครับหรือจะกเก้าถึงสิบหกนะครับนะพี่น้องก็สามารถที่จะเลือกได้เลือกอ่านได้นะครับหนึ่งถึงแปดและเก้าถึงสิบหกวันนี้นะครับอินชาองร้อง <c oughs> เราจะรู้สึกว่าจะเป็นเลขที่เท่าไรเอ่ยนะครับเลขที่87นะครับนะ87 87 88 89 90นะครับนะ87นะครับครูขอมซัก88คุณซาลีอคอจากสงขาแล้วก็คุณฮาฟิซองจาก จังหวัดสงขาเช่นเดียวกันแล้วก็คุณสุใบดะนะครับจากคลอง18นะครับใครก็ได้นะครับใครพร้อมก่อนโทรกันเข้ามาก่อนนะครับใครพร้อมก่อนโทรกันเข้ามาก่อนนะครับคูขอมซ้าเลขที่87นะครับแล้วก็88คุณซาลีคอก89คุณฮาฟิซอกนะครับแล้วก็คุณสุใบดะนะครับ น่าเลขที่90นะครับนะาัลฮัมดุลิลลาชูกรขอบคุณต่อพระองค์อัลเสุบฮานะหัวตาลาที่พระองค์อัลเสุฮาตาลาให้เรานั้นได้มีโอกาสนะในการที่จะได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของอัลกุรอานกันนะครับ <c oughs> วันนี้ผมต้องขอมาอัพด้วยเลยนะครับนะทั้ง Facebook ทั้ง Messenger นะครับผมไม่สามารถที่จะเปิดนะครับดูได้นะครับนะ ฝากนิสัยบ้านนะครับนิสัยบ้านที่เคยส่งข้อมูลมานะครับทางเฟซบุ o กนะครับนะว่าถึงคนที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยนะครับถ้าติดต่อในไลน์ได้นะครับนะก็สามารถที่จะติดต่อมาทางไลน์ได้ก็ดีนะครับนะอาลัมุลิลละนะครับนะมาฉลองวันนี้นะครับนะก็ภาพและเสียงชัดเจนกันดีใช่ไหมครับนะครับเดี๋ยวพี่น้องท่านใดที่อยู่ในไลน์กลุ่มของผมนะช่วยพิมพ์ในไลน์สักนิดนึงนะว่า นะภาพและเสียงอัลัมดีิละชัดเจนดีนะครับนะมาชาลลอา87คูคอมซัง88คุณซาลีคอก89คุณฮาฟิซองและ90คุณสุไบดะโทรติดไหมครับโทรติดไมเอ่ยนะครับนะพี่น้องนะลองลองเช็คสัญญาณลองเช็คโทรให้ให้หน่อยนะครับนะตอนนี้นะครับโทรศัพท์อาจจะมีมีปัญหาอะไรนะ่ ทรศัพท์มีปัญหานึกถึงบางละตีฟเลยนะครับนะรู้เลยนะครับว่ารู้สึกอย่างไรนี่น้มาชอลล์นะครับนะเป็นยังไงกันครับอ่ะครูขอมซักนะครับนะภาพเสียงชัดเจนอ่านทำเลยแล้วขอบคุณนะครับคุณคุณอ่าคุณรามิซักนะครับนะมาชอลอล์เขียนมาในไลน์กันนะครับน้าทำเลแล้วนะครับนะมาชอลอล์โทรกันเข้ามาครับโทรกันเข้ามาครับน้ารอรอสายอยู่นะครับรอสายอยู่ นะมาอัลลอฮ์คูข่มซานะครับเลขที่87เนะครับ88คุณซาลีกอมาแล้วนะครับนะมาแล้วนะครับนะอัลฮัมดุลิลละอัสุอลลัมะลกุมครับครับผมเลขที่เท่าไหร่ครับเลขที่90นะครับนะ90คุณสุับดะนะครับได้ยินเสียงชัดเจนนะครับ อานะครับนะมาชาลล้วลาัมดูล่าอ่ะอสูราณ ال อัลนาจิ عة อายะที่1ถึงอายะที่อ่า8หรือจะอายะที่9ถึงอายะที่16ดีครับ1ถึง8อ่า1ถึง8นะ1ถึง8พร้อมแล้วเชิญเลยครับอาวดุบิลลาฮิมินัชชัยตอนิรรจีม بسم الله الرحمن الرحيم والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا وَالْمُدَبِّرَاتِ أمرا يَوْمَ ترجف الرَّاجِفَةِ تَتْبَعُهَا الرَّادِفَةِ قُلُوبُ يَوْمَئِذٍ وَاجِفَةٍ أتوضى قُلُوبُ يَوْمَئِذٍ แต่บางบางนิดนึง <costing> ก <ash ina. S 2> ููลบุยยออิิิดวจฟัลฮัมดุลิลลาฮฺซัลลัลลอฮุลอาฎีซัลกัลลอฮุลอะซีมมาชาอัลลอฮอัลฮัมดุลิลลาฮ์นะในเรื่องของท่วงทำนองนี่การอัลฮัมดุลิลลาฮฺมาชาอัลลั่อยู่แล้วนะครับคุณสุบัยดานนะครับวันนี้จะอธิบายอายะไหนดีครับอายะที่ อายะที่สองก็ได้อายะที่สอง <c oughs> วันชิตาตินาชตาพร้อมแล้วเชเลยครับวันชิตาตินาชวาวฐานเกิดของวาวอยู่ที่ริมฝีปากค่ะครับรหัสของวาวก็ปอหูครับอืมอแล้วก็ตัวนูนค่ะฐานเกิดของนูนอยู่ที่ปลายลิ้นจรดกลางเหงือกเสียงฐานเสียงอยู่ที่โพงจมูกค่ะเนื่องจากอะไรเอ่ย ขึ้นจมูกอะค่ะรหัสตัวจวิทก็ปอลกองอมีหุกลมว่าจิบุนกุนนะค่ะอ่านนองเสียงสองอารกักตค่ะครับผมแล้วก็ชีนฐานเกิดของชีนอยู่ที่กลางลิ้นพ่นลมกระจายอ่าตาวัชีใช่ไหมคะตะฟัชีตะฟัชีแล้วก็ปอฐานเกิดของปออยู่ที่ปลายลิ้นจรดโคนฟันรหัสก็คือปอลคอฟ วงเล็บพออด้วยค่ะพออเป็นพออะไรคนนี้นะพออก็คือแผลงแล้วกระ่วนตอมีอลิปรอสมี่ด้วยค่ะอายาวสองอารักับมัดต่ตอบีอีค่ะคผมตัวตาฐานเกิดของตาอยู่ที่ปลายลิ้นจรดโคนฟันพ่นลมค่ะรหัสตระชวิตก็คือปอลอคอฟอพอค่ะนูนก็อธิบายไปแล้วชีนอธิบายไปแล้วแล้วก็ ตัวเต่อตัวสุดท้ายก็คือเอ่อเป็นเป็นมัดอีวัตใช่ไหมคะยาวสองอารักตค่ะครับผมนะตัดสระฟะธาออกหนึ่งตัวนะครับนะยาวสองฮาลรักต์เชโปนะครับอ้าวต้องอ่านอ่านทวนนิดนึงวันนาชิาตินัชตาอัลฮัมดุลิลลาห์มาชาอัลลอฮ์นะละเอียดเช่นเดียวกันครับผมนะในเรื่องของข้อมูลนะมาชาอัลลอฮ์รับไปก่อนเลยนะครับ อ่านอัลกุรอานอัลฮ uh, ัมดุลิลละนะครับนะทำนองนะครับตรงประเด็นรับไป40คะแนนอัลฮัมดุลิลละนะอัลฮัมดุลิลละมาชาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์ตะบาร์อัลลอฮ์แล้วก็ในเรื่องของอะไรเอ่ยในเรื่องของการอธิบายตัวยดก็เช่นเดียวกันนะครับรับไปนะครับอีกนะเท่าไหร่ดี ท่าไรดี30คะแนนอัลฮัมดุลิลลาห์มาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุล,ล,าาล,ล,ลดิลลาห์เยี่ยมมากครับผมเยี่ยมมากครับผมนะเรียนมาได้ไม่กี่สัปดาห์ไม่กี่เดือนนะครับนะจัดไปแล้วนะครับนะาหนึ่งร้อยเดี๋ยวก่อนนะครับเอ่อตะกี้มีอยู่100คะแนนนะครับนะไปรับไปนะโอเค170คะแนนอัลฮัมดุล,ลิลลาห์ มาชาลลอขอรัชสมาตาลาได้ทรงโปรดทานความดีงามให้นะครับนะคุณสุบัยดะนะครับจากคนคลองสิบแปดนี่เองนะอัลลอฮนะสำเนียงเดียวกันนะขอบคุณครับอะซากคิดละคารันขอรัชสมาตาลาทรงโปรดผ่านมากๆครับอัสสลามุอะลัยกุมครับวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุมาชาอัลลอฮอัลฮัมดุลิลลาห์อ้าวผ่านไปนะครับท่านแรกท่านแรกผ่านไปครับพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับมาชาอัลลอฮ เยี่ยมมากๆเลยครับคุณสุใบดันะครับเด็กที่90ไปแล้วนะครับนะ87คขอมซา8 8คุณซาลีคอง89คุณฮาฟิซอนะครับนะถ้าพร้อมแล้วใครก็ได้โทรเข้ามาก่อนได้เลยนะครับใครก็ได้โทรเข้ามาก่อนได้เลยนะครับนะมาชาลลขอรัสมตาลาได้ส่งผัวประทานความดีงามนะครับไปเกิดขึ้นกับพวกเราทุกๆคนนะครับนะ ย no, ่าซักกินแล้วคอยรอนด้วยนะครับกายาวเรีศของเรานะครับนะชัดเจนอัลฮัมดุลิละนะพี่น้องที่อยู่ในลายกลุ่มนะนะมาฉลอ์นะแจ้งกันเข้ามานะครับนะอัลฮัมดุลิละฝากแชร์ด้วยนะครับคูขมซาเลขที่87นะครับคุณซาลิคอเลขที่88และ89คุณฮาฟิซอนะครับนะโทรกันติดหรือเปล่าเนี่ยอ่ามาละอัสสลามวะลยกุมครับ มายว่าบรการตัว <Fro> ค <llo> ul mhm. ่ะอจารยอไซ่าอาคูคอมซานะครับนะแม่ค้าข้าวยำอันแสนอร่อยสุดที่โลกแบตสัญญาณสัญญาณเป็นอะไรเนี่ยมันสั่นๆอ้าวหลุดซะอย่างนั้นกดวางทำไมมาชาลลเนี่ยโทรเข้ามาใหม่ครับโทรเข้ามาใหม่รู้สึกว่าแบตจะหมดหรือเปล่า นะาอ่ามา่นอจหรออัสสลามุอะลัยกุมครับวันนี้คุมุสสลามค่ะาจารย์สายหลุดหรอือว่ายังไงครับเมื่อกี้ใช่เมื่อกี้มันเสียงมันสั่นๆๆๆท,ท,ทแล้วก็หยุดหลุดไปเลยอ๋อค,ค่ะรับตอนนี้ตอนนี้นนชัดเจ,จน,จนตอนนี้ชัดเจนแล้วนะครับผมนะค,มครูคอมซ่าครับอายะที่หนึ่งถึงอายะที่แปดหรือใจเก้าถึงสิบหกดีครับผมเอาหมู่ถึงแปดดีกว่าค่ะถึงแปดจัดมาเลยครับเออกูบิลละ اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والنافعات غرقا والناتي نشطا نشقا فالسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الراجفة ส่วนด็กัลลอฮุลอนาวดีผมจะฟังเพลินไปเลยสิฮะโอ้โหอ่านแบบนี้วันนี้อธิบายอายะไหนดีครับครูคำซ่าครับขอเป็นอายะที่สี่ค่ะอายะที่สี่ดีซ่บบพอภาษาบีกอดีซ่าบบกอดพอมแล้วเฉลยครับค่ะอักษรแรกนะคะก็คืออักษรฟ้านะคะอักษรฟ้าอักษรฟ้าเนี่ย เป็นอักษรที่อยู่ที่ริมฝีปากนะคะสังเกิดอยู่ที่ริมฝีปากอ่าทีนี้ก็จะมีสีพัดของเขานะคะรหัสแต่ชีวิตนี้จดจำสลยด้วยอาจารย์รอรอปอปอพ่อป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 อใช่ไหมคะปอแล้วก็ฟงฝีปากพ่นลมคำพูดพ่นลมมีสีปัดพ่นลมนะคะอ่ก็จะเป็นอักษรที่ พ่นล,ลมนะคะแล้วก็หลวมไหลอ่านะคะเอ่อเป็นอ,อักษรจางลงไม่ยกโคนลิ้นไม่ยกสองข้างลิ้นอ่ะนะคะ <c oughs> แล้วก็นะคะก็จะมีสลักพัดท้ากำลังด้วยอลิศสระปพัท้อนะคะ <c oughs> แล้วก็กล้อมไปหาอ่ะอีเดกรอมไปหาอักษรจีนอ่านะคะก็จะเป็นอ่อาอักษรจีนซึ่งมีฐานเกิดนะคะอยู่ที่ช่องลิ้นนะคะเอ่อสีฟัดก็จะเป็น หล Dante, ้วมอ่อลมอ่าไม่พ่นเอ่อพ่นลมอ่านะคะสอนจีนพ่นลมนะคะสอนจีนพ่นลมนะคะหลวมนะคะแล้วก็จะมีคุณภาพทเสี่ยงก็จะมีเอ่อโอฟิตนะคะเสี่ยวไฟจีนี่จะเป็นเสี่กงซเฟตอะนะคะจะกันงตะกั่นได้อะกะนะคะระหว่างฟ้าเข้าจีนก็จะเป็นเอ่อองค์ปรดกอมจากเสียนะคะอ่านไาก็เป็นอ่านจีนว่า อ่ะนะคะอย่าลืมออกลงเสียงซีนด้วยนะคะจา้านะคะดซีนสระสะทะอลิปโซกีแล้วนะคะอลิปเด็กตรงนี้เท่ากับอลิปใหญ่ท่อนยาวสองคาร์บอนเป็นมัตสบีอินล็สนี่นะคะก็ไปหาอ,อักษรบะทางอักษรไทยเขาจะเป็นอ,อนักษรบะอ,อักษรบะเป็นอักษรที่ไม่ได้อะไรนะเบาที่สุดประมาณว่าอยู่นอกหิึ่ี่ากอ่ะ จะออกเสียงว่าเปิดปากนะคะอักษรบ้านะคะสีฟัดก็จะเป็นแน่นนะคะคิดานะคะและก็จะมีสีฟัดของเขานะคะก็จะเป็นเสียงแน่นเมื่อกี้แน่นแล้วนะคะก็จะมีะะนะ,ะมีสีฟัดที่ถ้ามันเป็นสุกูลนะคะเขาก็จะเป็นอ ก้อนกร้าด้วยนะคะอักษรบ้านะคะก็จะเป็นอักษรเจียงจูบางบางเสียงบางนะคะอ่าใต้อักษรบ้าก็จะเป็นสระกสรอนะคะออกเสียงดีนะคะฟัสดีอ่าแล้วก็อักษรถัดไปก็จะเป็นอักษรกอฟนะคะกอฟซึ่งเป็นอักษรโคลิ้นนะคะเวลาอ่านจะต้องลบโคลิ้นด้วยนะคะก็จะมีคีฟสัดเอ่อก้อนกราเหมือนกันถ้าเกิดว่าเขาเป็นสุกูลตายนะคะแต่ในที่นี้ นะคะเป็นสลับพัทธาตามหลังด้วยอลิฟนะคะซึ่งจะเป็นการออกเสียงน้าในระดับที่หนึ่งของอักษรก๊กนะคะก็สลับพัทธาตามหลังด้วยอลิฟนะคะก็ถัดไปก็จะเป็นอักษรตะอักษรตะเนี่ยทานเกียจู ลายลิ้นอาจจะหลุดคนฟันนะปอลลอคฟอฟอจำอยู่ตัวนี้ตัวียวที่ติดบอลลคอฟอฟอปลไปลิ้นจะหลุดคนฟันพ่นลมเสียงนั่นอ่าปอลออ่อลอกอฟอนะพ่นลมนะคะก็อักษรตะนะคะก็จะเป็นอักษรเสียงแน่นนะคะแล้วก็แน่นแต่ว่าจะมีลมเมื่อมันตายนะคะสููลเมื่อมันสูบลเนี่ยมันก็จะมีออกลมลมกักอ่าชูคล้ายๆออกเสียงเหมือนกับอักษรเก้าสองตัวอักษรนะคะ สีฟ้าก็จะเป็นอ่านะคะเออบางนะคะไม่ยกโคนลิ้นไม่ยกสองข้างลิ้นนะคะลืมลืมลืมว่าจะเอ่อเป็นภาษาใต้นะจะพึ่งลาวมาไม่ปื้อไม่ปื้อเอาเอาเอาที่เหลือที่เหลือต่อไปตายซ้ำซ้ำตัวนี้นะจ๊ะได้ครับปุบได้ครับปุ๊บแอ่ะทีนี้ต่อไปก็สอนซีนเมื่อกี้นะคะอธิบายไปแล้วนะคะสอนบ้านะคะเอาในหัวเร่งตายเร่งตาเลย ก็ลืมลองวัดอักษรซีนนะคะซักษซีนเนี่ยสระพัดคะนะคะเมื่อกี้ก็อธิบายไปแล้วข้างหน้ายาวแต่ข้างลัางเนี่ยนึ่งฮาร์ก้นนะคะสันสันเอาเสียงสันเดี๋ยวเสียงยาบอักษรถัดไปก็อักษรบาก็อธิบายอธิบายไปเร้วอัลลอฮุอะลัยฮุสซาบุตจะขึ้นเขงเออจะไปกลางโกลางแล้วจะออกตรงเดงน อักษรบตัวนี้ก็จะมีเสียงสะท้อนด้วยนะคะบอกเป็นสูกูลอ่ะสุดท้ายก็จะเป็นอักษรก๊อฟนะคะก๊อฟซึ่งเมื่อกี้อธิบายไปแถวซีฟัตนะคะแต่จะเอาในเรื่องของการหยุดนะคะการหยุดของอักษรก๊อฟทึงมีสระพัทธา,ายอยู่ข้างบนและการมีอลิสอยู่ก้างล่างอ่ะตรงนี้เราจะหยุดแบบมัดอีวัดอ่ะ mm hmm. จะกับทรงคารกะนะคะและก็ตัดสระพัทธาใจ่องขีดนะคะพออะไรก็ อาลิปผิวข้างล่างอยู่เลยเราก็ใส่อลิปเข้าไปนะคะอ่ะเวลาหยุดอย่างซาบะโอนะคะแต่ถ้าไปต่อก็ก้นอ่ะนะคะอันนี้เราหยุดแบบมัดอีวัตตรงนี้เสินที่หยุดอยู่เลยค่ะแต่มีแค่นี้ค่ะอาจารย์โอ้สุดยอดลื่นนะมาชอลล์ไม่ต้องมาดานนะนะครับเอาเดี๋ยวเอาคะแนนไปก่อนนะมาสักครู่นี้นะอ่านอัลกุรอานมาชอลล์ทำนองยยฮารรกานะครับรับไปนะครับนะรับไป40คะแนน อัลฮัมดุลิลละนะตรงประเด็นนะในเรื no ่องของทํานองเดี no ๋ยวนี้พิวพิวแล้วนะสบายสบายนะันะมดุลิยนะขอเราองสมุทรตาลาได้ทรงโปรดทานความดีงามนะจริงๆแล้วสอนมรรตันเลยด้วยก็ได้นะครับนะนะมาชฉลลองนะครับนะแล้วก็ในเรื่องของการอธิบายตัวยุทธนะครับรับไปเลย50คะแนนโอ้โหละเอียดยิบเลยครับวันนี้อัลฮัมดุลิลละไอจอนไอจอนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่ส่วนคะแนนไอจอนเล็กรอบก่อนที่นื้ อะไรนะจะจะสวนอาจารย์เอ่อจะส่วงคะแนนอาจารย์สิ่งรอบสิ่พ้าหน้าทำไมฮะการรอบแรกกเสัาว่าจำได้ว่าห้าสิบห้าพ่อรอบสองหกสิบแต่พ่อร่วมกันสองรอบเป็นอาจารย์ให้เก้าสิบมันขาดขาดไปกี่คะแนนฮะขาดไปขาดไปแต่ไหนคะร้อยสิบเอะร้อยสิบห้าคะแนนขาดไปอีกแต่ไหนคะแนนองจารย้าให้ผมเพิ่มเพ่มอะไร

ยุ่งเหยงแยกเลยห์ปวดจ้ำข้าวหายกับพี่เขาเผมมีโอกาสนะผมจะไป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 ชิมชิมข้าวยำนี่ต้อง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 ไม่ใช่แม่ค่ะได้ครับไปครับอิ่ชัลโลนะขอลาสมัติตาลาได้ทรงปวดประทานริสกีที่มากมายนะครับให้กับนาโคคอมซังนะครับน้าขอลาสมัติตาลาทรงปรด์ปานมากๆครับจุจักิลลาคอยนุญาครับผมอัสสลามุอะลัยกุมครับเอาล้วครับพี่น้องที่เคารพทั้งหลายครับน้าเอาละวันนี้ได้สองท่านนะครับ เดี๋ยวติดเอาไว้ก่อนนะครับอีก2ท่านคุณซาลิคอคุณฮาฟิซองนะค,คุณซาลิคอคุณฮาฟิซองนะครับเดี๋ยวค่อยในวันพรุ่งนี้นะครับนะอินชาอัลลอฮ์เอาล่ะพี่น้องที่ครุงไหนครับเรามาทบทวนกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับอายะที่1ถึงอายะหนะที่18เดินตัวกันอย่างรวดเร็วนะครับได้เท่าไหร่เท่านั้น اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات امرا يوم ترجف الراجفه تتبعها الرادفه قلوب يومئذ واجفه ابصارها خاشعه يقولون ائنا لمردودون في الحافره أإذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة هل اتاك حديث موسى اذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى اذهب الى فرعون انه طغى فقل هل لك الى ان تزكى ك ص د ق ا ل ل ه อ ل ع ظ ي م สดกลลอฮุลอูซีมแท้จริงพระดำรัสของลอน,นั้นตัดสมจริงเสม ه, อฮัมดุลิลละมวลกันสรรเสริญแด่พระองค์ลอสุบฮา,านะหัวตาลาครับขอขอบคุณนะครับพี่น้องทุกท่านที่ร่วมกันติดตามนะขอขอบคุณท่านบุกองฟารุกวยศินประธานมูลที่สาตยชนเพื่เด็กกำพร้านะครับท่าน,น,นอาจารย์อัชรีเรืองปาดนะครับผู้ในการสถานีของเรา นะครับหน้าที่ทําให้รายการตะลุยแดนตวิตนี้เกิดขึ้นนะครับขอขอบคุณวิทยากรทุกท่านที่คอยเป็นกำลังใจให้คําแนะนําขอขอบคุณทีมงานนะครับวันนี้รับผิดชอบโดยบางตูบาของเรานะบางบาของเรานะครับเยซาก็รอคอยรอนขอขอบคุณผู้สนับสนุน,นายการทุกท่านครับวันนี้นะครับเนียรเรียนตลอดชีวิตถึงแม้จะผิดอัลลอฮ์กอให้ไปความพยายามอยู่ที่เราผู้ที่ให้ความสเสื่อมเนอ่นคือพวกเราลอสมาตาลา หากวันนี้เราไม่รู้มูลคิดที่จะเรียนรู้แล้วเมื่อไรเราจะรู้และนี่คือทั้งหมดของรายการตะลุยแดนตะวิทย์พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ผมและทีมงานจากลาท่านผู้ชมมีการกลับว้บิลลัยทอฟิกวันฮิดายาะวัสสลามุอะลัยกุมุราะ์มะตุลลอฮ์วบะรักะตุครับ